สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะเข้าเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ผมก็อยากจะเอามานำเสนอกันอีกเช่นเดิมนะรถสวยๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีโครงการหรือ นะหลังสงกรานต์นี้นะกลับไปเยี่ยม คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับ กลับมาก็อยากจะหารถเอาไว้ใช้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่ผมอยากจะเอามานำเสนอ นะก็ช่วงสงกรานต์ของ SK Auto Car ก็ไม่ได้หยุดนะฮะเพจเราเปิดขายตลอดนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมนะในเพจของเรา รถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับทุกท่านที่เป็นแอดมินเพจนะฮะยินดีตอบคำถามปัญหาในการเช่าซื้อต่างๆไม่ว่าผมจอร์ดนะครับคุณน้องตั้มคุณหมูหวานคุณต่ายตลาดลาวนะครับให้คำปรึกษาในการเช่าซื้อนะครับในช่วงวันหยุด ปรึกษาคนที่บ้านนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้หลายๆท่านก็เดินทางกลับบ้านกันนะฮะก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรถกันผมเอามานำเสนอเพื่อเอาเป็นทางเลือกหนึ่งนะให้กับคุณผู้ชม FC ต่างๆหรือท่านที่มีโครงการ ด้านข้างของผมนี่นะครับเป็น Toyota Altis นะครับปี 2012 นะ เขาว่ากันว่า Altis เนี่ยนะครับ ก็หลายหลากรุ่นนะในรุ่นของตัว Altis เองนะครับที่เขาเอาไปนิยมทำรถแท็กซี่นะครับที่ผมต้องบอกในเรื่องของกลุ่มรถแท็กซี่พวกนี้นะครับแต่คันนี้นะครับสำหรับ SK Auto Car นะครับขอการันตีนะฮะไม่ใช่แท็กซี่ ไม่ใช่ชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับเอกสารครบถ้วนและที่สำคัญไม่เคยดมแก๊สนะครับก็เลยเอามานำเสนอนะฮะเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นรุ่น 1.6G ฟังให้ดีนะครับเป็นรุ่น 1.6G เกียร์ออโตเมติก 4 สปีดนะครับเครื่อง 1,600 ซีซีนี่เองนะฮะปี 2012 ผมจัดราคากันเบาๆเลย 299,000 บาทเท่านั้นนะฮะปี 2012 เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่างที่บอกนะฮะสนใจอย่างไร inbox เข้ามาสอบถามในเพจรถมือ 2 ระยอง SK Auto Car นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับและท่านใดที่อยากจะดูรุ่นอื่นๆนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับเมื่อเข้าไปดูแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะฮะก็คืออยากจะเกริ่นอีกนิดนึงท่านใดที่ไม่ได้กลับบ้านสงกรานต์นะครับอยู่แถวแถวถนนตะกวนนะครับมีเวลาอีกวัน2วันนะครับสามารถเข้ามาดูเยี่ยมชมรถตัวเป็นๆทดลองขับกันได้นะที่เต็นท์ของผมถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธนะครับ มาชมรถกันเลย นะครับ ด้านหน้านะครับเป็น Toyota Altis นะครับ ตัวเรียกได้ว่าไฟตาเฉียงแล้วนะ ไฟฮาโลเจนนะครับ multi-reflector ด้วยนะครับ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ Duo นะฮะเป็นตัวประหยัดน้ำมันค่อนข้างสุดๆนะครับ นะและที่สำคัญเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันแล้วค่อยมาชมภายในกันนะครับ มันเป็นปี 2012 สีบรอนซ์เงินนะฮะตัว 1.6 ลิตร นี่นะ Corolla 1.6G นะเครื่อง 1,600 ซีซีตัว G นะครับ ตัว G คืออะไรตัว G ก็คือมี Airbag ABS ทุกอย่างครบถ้วน นี่ผมกล้าเปิดได้เลยนะ คันนี้ไม่เคยดมแก๊ส ไม่เคยดมสารเสพติดในเรื่องของดมแก๊สแน่นอน LPG NGV ไม่เคยมีนะครับตะเข็บเดิมๆสวยๆเลยนะครับคุณน้องตั้มให้คุณผู้ชมดูนี่ตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมนะครับฝาน็อตฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมเคาะเลยนะครับ ปี 2012 นะฮะปี 2012 รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆจัดจำหน่ายกันในราคาเบาๆนะ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะฮะ 299,000 บาทเรามาชมภายในกัน นะครับ และก็ยังเป็นเบาะหนังนะฮะสีเบจอีกต่างหากนะท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลย เป็นสีเบจด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนั่งสบายๆนะครับ ไม่ใช่ TAXi เล่มพร้อมโอนนะฮะเล่มพร้อมโอนในราคา 299,000 บาท เกียร์ automatic นะครับ ที่สำคัญเนี่ยที่ผมต้องบอกเนี่ย 1.6G ก็คือ Airbag คู่นะครับ วิทยุ CD MP3 Air Analog เกียร์อัตโนมัตินะครับ 4 speed เอาก็เรียกว่าสวยๆ สุดๆ นะครับ เบาะสีเบจเป็นเบาะหนังนะครับ ท่านใดอยากจะเข้ามาชมหรือท่านใดอยากเป็นเจ้าของ จองกันมาเลยนะดูจากรีวิวนี้แล้วจองกันมาเลย หมดสงกรานต์เข้ามาทำสัญญากันเลยนะเอาอย่างนี้เลยใครจองก่อนได้ก่อนคันนี้นะเห็นสอบถามเข้ามาเยอะมากเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นะบอกกันไว้ก่อนเป็นสีบรอนซ์เงินยางเดิมๆยางยังใช้ได้ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ และก่อนอื่นให้ดูกุญแจก่อนเป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมท Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เราเรียกว่า ก่อนสงกรานต์กันเลยดีกว่านะครับ เลขไมล์อยู่ที่รถปี 2012 นะ ในราคา 299,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 54,000 นะครับ 342 กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะฮะไมล์แท้ นะครับแล้วก็ กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าจะบอกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ย 1.6G ก็คือตัวท็อปของรุ่น 1,600 เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer ที่ผมบอกไปแล้วนะครับกุญแจไขสตาร์ทนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูก็เป็นระบบ กระจกไฟฟ้าทั้งคันพร้อม central lock นะครับ นะต่อมาที่ผมบอกแล้วนะครับก็คือพวงมาลัย power แล้วก็มีระบบถุงลมก็คือเรียกว่าระบบหลังการเกิดอุบัติเหตุป้องกันนะครับการเจ็บตัวของการเกิดอุบัติเหตุของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับมีระบบถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะวิทยุ CD MP3 ครบถ้วนเล่นได้หมดนะครับ นะฮะ นี่ test ให้ดูเลยคอนโซลสวยๆเรียบๆเลยนะครับ ไร้ตำหนิแล้วก็ที่คอนโซลของผู้ขับขี่ก็ยังมีระบบถุงลมอีกข้างหนึ่งนะฮะคุ้มนะคุ้มราคานี้ 299,000 บาทในรถปี 2012 นะครับ และที่สำคัญนะใน Toyota Altis เนี่ยส่วนใหญ่คนจะกลัวว่าจะเป็นแท็กซี่รถชนหนักดมแก๊สมาคันนี้ขอการันตีนะครับว่าไม่เคยดมแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่ นะไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนี่แล้วก็มีตัวระบบฟอกอากาศให้ด้วยต่างหาก นะครับ เจ้าของเดิมชอบเจ้าของเดิมค่อนข้างรักษามากเลยนะเป็นเบาะ เป็นได้เบาะหนังสีเบจด้วยนะ ได้เบาะหนังสีเบจด้วยนะเรียกได้ว่า คุ้มอ่ะในราคานี้คุ้มอ่ะนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามา อย่างที่บอกนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่อยากจะแบบปฏิเสธลูกค้าเลยนะครับ นะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนี่ นะครับ เรียกว่า ด้านหลังก็ห้องโดยสารให้อารมณ์มิติ ในการโดยสารก็ค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับเดี๋ยวเรามาชม ห้องเครื่องยนต์กัน ว่าเป็นอย่างไรนะฮะสวยงามขนาดไหนนะครับ นะ ห้องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ VVTi Duo นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมีแรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิดอัตราเร่งแซงพละกำลังนะครับอยู่ที่ 154 แรงม้า 54 นิวตันเมตรนะครับ เรียกได้ว่า อุปกรณ์ครบถ้วนนะฮะอัตราสิ้นเปลืองน้อยมากนะครับและยังมีระบบแม่ปั๊ม ABS ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกตายนะฮะ Anti Lock Brake System นะครับเป็นตัวป้องกันก่อนการเกิดอุบัติเหตุ นะครับใน Toyota Altis 1.6G ที่หลายๆท่านตามหากันอยู่ในสภาพสวยๆคันนี้คันหน้าเดิมๆนะครับเพจเดิมๆฝากระโปรงเดิม และได้เครื่องยนต์ Duo ด้วยนะครับ นะฮะไฟตาเดิมหมดนะฮะก็เรียกได้ว่า แม่ นะฮะรถสวยๆสำหรับ SK Auto Car เอามานำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ เรามาว่ากันต่อว่าเราจะเช่าซื้อเช่าหากันอย่างไร นะฮะในช่วงนี้ ท่านใดที่ดูรีวิวนี้แล้วนะหรือหลายๆรีวิวของผมก็ตามนะครับสามารถเข้ามา inbox สอบถามกันได้นะในการเช่าซื้อทุกสารพันปัญหาในการเช่าซื้อนะครับติดขัดประการใดหรือแม้กระทั่งที่ท่านที่เคยเข้าไปชมหารถรุ่นนี้มาก่อนสามารถจับจองเข้ามาก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับก็ติดต่อเข้ามานะเข้ามาทำสัญญากันได้เลยนะครับผมจะได้เก็บคันนี้ไว้นะครับ ยกตัวอย่างนะฮะสำหรับทุกสาขาอาชีพก็อย่างเช่นเคยเช่นเดิมนะครับว่าท่านจะเช่าซื้อหากันอย่างไรท่านเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน รายอายุงาน3เดือนขึ้นไปหรือท่านใดที่นอกเหนือจากนี้ก็ inbox สอบถามเข้ามานะครับ statement ย้อนหลัง6เดือนนะสำหรับมนุษย์เงินเดือนท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของชำอาหารต่างๆตลาดนัดมีสัญญาเช่าเงินผ่านบัญชีเงินไม่ผ่านบัญชีมีเอกสารยืนยันเข้าเอกสารซื้อของเข้าร้านของท่าน นะครับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาเรียกว่าออนไลน์ มีหน้าเพจมีหน้า Facebook ของท่านก็สามารถเข้าซื้อได้เช่นกันนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้ นะครับเป็นฤดูผลไม้ท่านใดที่เป็นเจ้าของสวนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสมุดเล่มเขียวก็เอามาสำแดงได้เป็นลูกจ้างก็สามารถสำแดงได้เช่นเดียวกัน นะครับและสุดท้ายในเรื่องของสาขาอาชีพในเรื่องของท่านที่มีกิจการส่วนตัวอาชีพอิสระ นะในการส่งของอะไรต่างๆนะครับขอให้ท่าน ผมจะพูดทั้งหมดมันก็ไม่ไหวนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้เลยท่านใดสนใจดีกว่า นะ inbox สอบถามเข้ามาเรามีพิเศษให้ในเดือนเมษา 2565 นะครับ เอาเป็นว่าผมตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าฟรีดาวไปเลย นะครับเงื่อนไขอย่างไรติดต่อเข้ามา เรามาคุยกันด้วยเงื่อนไขนะครับ ว่าอย่างไรนะผมให้ฟรีดาวไว้ก่อนเลยนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือในช่อง YouTube Channel MAC ระยองแล้วก็ขอบอกกันไว้ก่อนสงกรานต์นี้เราหยุด 13 14 15 นะครับ ก็ท่านใดสนใจหลังจากนี้นะฮะหรือท่านจะเข้ามาเยี่ยมชมนัดหมายกันเข้ามานะครับเพจ ในเต็นท์ของเราอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองนะครับสุดท้ายนี้นะครับมี2เรื่องเรื่องแรกก็ช่วงนี้นะครับโควิด -19 โอไมครอนยังระบาดกันมากมายนะครับก็ไม่อยากให้หลายๆท่านนะครับประมาท นะออกไปนอกบ้านหรือกลับไปหาครอบครัวแล้วนะตรวจ ATK ด้วยนะครับงดการไปในพื้นที่เสี่ยงงดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับแล้วก็เดินทางกันด้วยความระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลานะครับขอให้พึงจดจำไว้ด้วยนะครับเพื่อครอบครัวและคนที่อยู่ข้างหลังของเราและเดี๋ยวมาพบกับผมนะชุด ของผมนะครับใน ทีมงาน SK Auto Car <laughs> พูดเยอะแยะแล้วนะครับ SK Auto Car หารถสวยๆมาให้มานำเสนอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของกันนะครับ เมื่อดูแล้วนะอย่าลืมนะ เช่นเดิมนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ